กาลครั้งหนึ่ง ในคืนที่หิมะโปรยปรายเบาๆ ท่ามกลางป่าเงียบสงบ มีเรื่องราวมหัศจรรย์กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ในคืนหนึ่ง คืนที่หิมะตกเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ใต้แสงจันทร์สีเงินที่ส่องผ่านยอดไม้ มีเด็กหญิงตัวน้อยคนหนึ่งกำลังจะค้นพบความลับที่ไม่มีใครเคยรู้ เพราะบางครั้ง โลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจซ่อนอยู่ในหนังสือเล่มเล็กๆ และหัวใจที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น ณ หมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่กลางป่าหิมะ บ้านไม้หลังน้อยเรียงราย ควันไฟลอยออกจากปล่องอย่างช้าๆ อบอุ่นท่ามกลางความหนาวเย็น ที่นี่มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อว่าลิลลี่ ลิลลี่ไม่ใช่เด็กที่อยู่นิ่ง ถ้านิ่งแสดงว่ากำลังคิดแผนซนอะไรอยู่ เธอร่าเริง ช่างพูด ขี้สงสัย และมักจะถามคำถามแปลกๆเสมอ ทำไมหิมะไม่ตกเป็นสี่เหลี่ยม ทำไมรองเท้าหายตอนหา แต่เจอตอนเลิกหา แล้วถ้าหนูพูดกับเงา เงาจะเบื่อไหม แม่ของลิลลี่มักหัวเราะ ส่วนคุณยายจะยิ้มแล้วพูดว่า เด็กคนนี้หัวใจเต็มไปด้วยความอยากรู้ คืนหนึ่งในฤดูหนาว ลิลลี่นั่งฟังคุณยายเล่าเรื่องข้างเตาผิง เปลวไฟเต้นระริก และหิมะตกหนักอยู่ด้านนอก คุณยายหยิบตะเกียงเก่าๆออกมาจากกล่องไม้ มันดูเก่าแต่สวยและอบอุ่นอย่างประหลาด ตะเกียงนี้ คุณยายพูดเสียงเบา จะสว่างเมื่อเจ้าของมีความอยากรู้อยากเห็นที่บริสุทธิ์ ถ้าแค่ซนละยาย ลิลลี่ถามตาใส ถ้าซนอย่างเดียว ตะเกียงก็จะไม่ยอมเปล่งแสงนะสิ คุณยายตอบจริงจังจนลิลลี่หัวเราะ คืนนั้นหลังจากทุกคนหลับ ลิลลี่แอบลุกจากเตียง คว้าตะเกียง แล้วเดินออกไปหน้าบ้าน ขอดูนิดเดียวเอง นิดเดียวจริงๆ เธอมองไปที่ตะเกียง แสงสีทองค่อยๆลอยออกมา อบอุ่น นุ่มนวล และระยิบระยับ ทันใดนั้น พื้นหิมะตรงหน้าเริ่มสั่น หนังสือเล่มมหึมาโผล่ขึ้นมาจากพื้น และเปิดออกช้าๆ เหมือนกำลังหายใจ ว้าว นี่มันหนังสือหรือสนามฟุตบอลเนี่ย ทันทีที่ลิลลี่ก้าวลงไป โลกทั้งใบก็หมุน ลิลลี่ลืมตาขึ้น พบว่าตัวเองยืนอยู่กลางป่าหิมะ บ้านไม้เล็กๆ มีแสงไฟสีส้ม นกสีทองบินวน ทิ้งผงแสงระยิบระยับ โอ้โห สวยกว่าหน้าปกอีก แน่นอนสิ เสียงเล็กๆดังขึ้น นกสีทองตัวหนึ่งบินมาใกล้ๆ ข้าคือผู้เฝ้าหนังสือโลกเวทมนต์ หนูชื่อลิลลี่ แล้วที่นี่มีขนมไหม เจ้านกสะดุดกลางอากาศ คำถามแรกของเจ้าคือเรื่องกินงั้นหรอ พวกเขาเดินสำรวจหมู่บ้าน ลิลลี่ถามไม่หยุด จนเจ้านกต้องยกปีกปิดหู หยุดถามสัก3 วินาทีได้ไหม ไม่ได้ หนูคิดได้อีกแล้ว ไม่นาน พวกเขาก็มาถึงลานกว้าง มีประตูแสงสามบานสั่นไหวอยู่ 1. ประตูความกล้า 2. ประตูความซื่อสัตย์ 3. ประตูความอยากรู้ หลังประตูนั้นคือปริศนาที่เด็กทุกคนต้องตอบ เจ้านกพูดจริงจัง ถ้าตอบไม่ได้จะเป็นยังไง ลิลลี่ถาม ก็ต้องอยู่ที่นี่ต่อไปจนโตเป็นคุณยาย ฮะ ไม่เอานะ หนูยังไม่ได้กินไอศครีมอีกตั้งหลายถ้วย ลิลลี่เลือกประตูที่3ทันที หนูชอบอันนี้ ฟังดูเหมือนหนู ในด่านนี้ ลิลลี่ต้องแก้ปริศนา ช่วยตัวละครในหนังสือ ทั้งตุ๊กตาหิมะขี้งอน นาฬิกาที่เดินถอยหลัง และแมวพูดได้ที่ชอบโกหกตัวเอง ทุกครั้งที่ลิลลี่ไม่รู้ เธอไม่หนี แต่ถาม ทดลอง และหัวเราะกับความผิดพลาด อ๋อ ผิดก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองใหม่ แสงตะเกียงสว่างขึ้นทุกครั้ง โลกตอบรับหัวใจของเธอ เสียงลึกลับดังขึ้นอีกครั้ง ถ้าเจ้าต้องเลือก ระหว่างรู้ทุกอย่าง กับได้ถามคำถามตลอดไป เจ้าจะเลือกอะไร ลิลลี่คิด ก่อนจะยิ้มกว้าง หนูขอถามไปเรื่อยๆดีกว่า เพราะถ้ารู้หมด หนูคงไม่ตื่นเต้นอีก ทันใดนั้น โลกทั้งใบสว่างไสว นกสีทองบินวนด้วยความดีใจ เจ้าคือผู้เดินทางที่แท้จริง โลกในหนังสือเริ่มสั่น ลิลลี่รู้สึกตัวลอยขึ้น ก่อนจะกลับมายืนอยู่หน้าบ้านของตัวเอง ทุกอย่างค่อยๆเลือนหาย ตะเกียงดับแสง หนังสือหายไป แต่ในมือมีขนนกสีทอง เธอยิ้มแล้ววิ่งกลับไปนอนพร้อมคำถามใหม่ในหัวอีกนับร้อย และนี่คือเรื่องราวของเด็กหญิงตัวน้อยผู้ซุกซนขี้สงสัย ที่ค้นพบว่าความอยากรู้คือแสงสว่างที่พาเราไปสู่โลกที่กว้างใหญ่ ตั้งแต่นั้นมา ลิลลี่ก็ยังเป็นเด็กซน ขี้สงสัย และหัวเราะกับโลกทุกวัน เพราะเธอรู้แล้วว่า การตั้งคำถามคือการเปิดประตูสู่การผจญภัยที่ไม่มีวันจบ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี และอย่าลืมเก็บคำถามเล็กๆ ไว้ในใจเสมอ